เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ เช็ค ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ สวัสดีครับผม Golf music shop นะครับวันนี้มารีวิว AV สามสามห้าเก้า จากแบรนด์ซามิลานนะครับตัวนี้เป็น Power สองจุดศูนย์ นะครับมีพัดลมระบายความร้อนวงจรแน่นๆแบบนี้นะครับวันนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษเพียงราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับลดจากปกตินะครับขายอยู่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับตัวนี้ก็สามารถเล่นชุด สองคูณสอง ได้นะครับตู้ สิบแปด นิ้ว หนึ่ง คู่ด้านล่างนะครับพร้อม สิบห้า นิ้วนะครับเสียงกลางด้านบนอีกหนึ่งคู่นะครับก็คุณภาพเสียงจัดเต็มแบบนี้นะครับสามารถเล่นบลูทูธได้มีช่อง ยู เอส บี เอส ดี card ปุ่มปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆนะครับ volume เร่งเบาตัวใหญ่นะฮะ ตัวนี้นะครับเขายังมี master นะครับมาให้สองอันนะครับตัวนี้นะครับเป็นลำโพงซีกซ้ายนะครับอันนี้เป็นลำโพงซีกขวาสองอันนี้ต้องปรับให้เท่ากันนะครับเสียงลำโพงสองข้างถึงจะดังเท่ากันนะครับแล้วก็สามารถปรับเบสได้ปรับกลางได้ปรับเสียงแหลมได้นะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับยังให้สองช่องเสียบไมค์นะครับแยกอิสระนะครับปรับความถี่ได้อย่างละเอียดนะครับปรับเบสปรับแหลม Echo นะครับแล้วก็ความก้องกังวานต่างๆนะครับอีกสามปุ่มตรงนี้นะครับ โซนสองเช่นเดียวกันนะครับปรับเหมือนกันกับแถวแรกนะครับประมาณนี้นะครับช่องหนึ่งช่องสองแยกอิสระนะครับช่องสามนะครับแถวล่างสุดจะเป็น volume music ทั้งหมดนะครับสวิตช์ปิดเปิดนะครับตัวนี้ขนาดหน้าฟ้างนะครับอยู่ที่ สี่สิบแปด เซนนะครับแล้วก็ความลึกนะครับความลึกอยู่ที่ สี่สิบสี่ นะครับก็ขนาดกำลังดีนะครับสามารถสวมใส่ rack ได้นะครับขนาดของหม้อแปลงนะครับ ความฟ้างหม้อแปลงนะครับอยู่ที่นะครับสิบเจ็ด เซนนะครับพัดลมขนาด สี่ นิ้วนะครับ capacitor หนึ่งหมื่น ไมโครฟารัดนะครับแปดสิบ โวลต์นะครับจำนวน สอง ลูกนะครับแล้วก็นะครับทรานซิสเตอร์ข้างละสี่นะครับแล้วก็ชุดพักไดต่างๆนะครับนี่สิ่งนี้ก็อีกสี่ตัวนะครับชุดป้องกันลำโพงหรือว่า delay นะครับสองตัวนะครับก็เล่นได้อย่างปลอดภัยเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันหน่อยนะฮะ ในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะมี speaker ต่อลำโพงสองแบบนะครับแบบที่หนึ่งคือแบบหมุนนะครับนี่นะครับข้างซ้ายข้างขวานะครับแล้วก็เป็นแบบ speakon นะครับข้างซ้ายข้างขวาเช่นเดียวกันนะครับก็ต่อได้สองแบบนะครับแล้วช่องสัญญาณเข้านะครับอ่ามีให้สองแบบเช่นเดียวกัน เอ็กซ์ แอล อาร์ และ อาร์ ซี เอ นะครับสองข้างนะครับซ้ายขวาตามนี้เลยนะครับช่องระบายลมความร้อนขนาดสี่นิ้วนะครับก็เล่นได้ต่อเนื่องเครื่องไม่ร้อนนะครับสินค้าได้รับมอกเรียบร้อยนะครับในราคานี้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับแล้วที่สำคัญมีรับประกันสินค้าถึงหนึ่งปีนะครับผมเดี๋ยวจะลองทดสอบระบบเสียงไมค์ให้ลูกค้าฟังสักนิดนะครับก่อนจากกันไป อ่าในส่วนของช่องไมค์มีสองช่องตามที่แจ้งไปนะครับจะเสียบใช้ช่องไหนก็ได้ใช้ได้ทั้งไมค์ลอยและไมค์สายนะครับอันนี้ผมก็ใช้ไมค์ตัวถูกๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคุณภาพเสียงไมค์ชัดเจนแค่ไหนนะครับ เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบทดสอบเช็ค one two three เช็คอันนี้จะเป็นปรับเสียงทุ้มนะครับนี่นะฮะลดเสียงทุ้มลงเพิ่มเสียงทุ้มนะครับเช็คหนึ่งสองอ่าก็ปรับให้เหมาะสมตามที่ต้องการได้นะครับเช็คหนึ่งสองสามอ่าสามปุ่มนี้นะครับก็ในส่วนของ Echo ต่างๆนะครับสามารถปรับเล่นได้แต่ผมก็แนะนำนะครับปรับไว้สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ถ้าปิด Echo นะครับก็จะเป็นเสียงไมค์ธรรมดาเลยนะครับทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ช่องสองก็เช่นเดียวกันนะครับก็ปรับให้เหมือนกันเลยก็ได้นะครับเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบทดสอบทดสอบเช็คเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ก็ตัวนี้ผมใช้เป็นบลูทูธนะครับเชื่อมบลูทูธแบบไร้สายนะครับ ลูกค้าหลายท่านก็สงสัยว่าระยะบลูทูธรับได้ไกลหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะลองเดินให้ดูสักนิดหนึ่งนะ เนี่ยนะฮะผมก็เดินมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ นู่นนะฮะ ตู้ลำโพงอยู่นู่นนะฮะหน้าบ้าน ตอนนี้ก็ระยะประมาณสิบห้าเมตรนะครับ ยังใช้งานได้นะครับ ก็ได้สักประมาณยี่สิบเมตรประมาณนี้นะครับสำหรับบลูทูธนะครับของรุ่นนี้ เนี่ยฮะระยะนี้ก็จะสะดุดนะครับถ้าสะดุดเราก็ นะครับเดินเข้าไปใกล้นิดนึง เนี่ยฮะยี่สิบเมตรได้นะครับประมาณนี้นะครับ ถ้ามันห่างเกินระยะนี้นะครับมันก็จะสะดุดตามที่ เห็นในคลิปนะครับถ้าเราอยู่ในระยะที่เหมาะสมนะครับก็สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองก็สำหรับคลิปนี้นะครับมาทดสอบประมาณนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ